อยู่บ่นี่
โสด
ยังโสดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่เอิกมีมีหมกเนาะครับพี่น้องจะถามเพิ่นเนาะว่าระหว่างหนุ่มไทยพี่น้องเนาะกับหนุ่มลาวเพิ่นสิเลือกหนุ่มใดเนาะ ระหว่างหนุ่มไทยกับหนุ่มลาวจะสิเลือกหนุ่มหยังนี่
หนุ่มไทย
สบายดีสบายดีเด้อสวัสดีเด้อครับผมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือวันนี้ครับพี่น้องเนาะ มาเอิกสิไปถามสาวลาวเนาะว่าเพิ่นมาจากไทยนี่เป็นหยังเนาะครับพี่น้องจึงว่ามากระทันหันเนาะ ก่อนอื่นก็ไปพบกันเด้อนะครับพี่น้องครับสาวลาวเนาะเดี๋ยวเบิกสิถามเพิ่นเนาะ เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังต่อยบักขออยู่เนาะ สบายดี
จ้าสบายดี
โอ้เว้าไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาแต่ไทยเนาะ ชื่อหยังเด้นี่
ชื่อมี
โอ้สาวมีพี่น้องเนาะยังโสดอยู่วะนี่
โสด
ยังโสดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่เอิกมีมีหมกเนาะครับพี่น้องจะถามเพิ่นเนาะว่าระหว่างหนุ่มไทยพี่น้องเนาะกับหนุ่มลาวเพิ่นสิเลือกหนุ่มใดเนาะ ระหว่างหนุ่มไทยกับหนุ่มลาวจะสิเลือกหนุ่มหยังนี่
หนุ่มไทย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาต้อยเดี๋ยวหันหน้ามาเว้าดีๆก่อนเนาะ คงไม่สาวก่อนก็ได้ เพิ่นเลือกหนุ่มไทยนะพี่น้องเพิ่นการันตีเนาะมาจากไทยได้จักวันนะนี่
เขาก็มาว่านนี่
โอ้มามื้อนี้เนาะ ไปไปทำงานไทยบ่
แม่น
เฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังนี่อยู่ไทย
เฮ็ดงานร้านอาหารแหน่เฮ็ดงานขายหมากไม้แหน่
โอ้งานขายหมากไม้เนาะ บางทีเพิ่น อาจสิมาแบบว่าย้อนความคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดคิดฮอดบ่บ้านไปไทยนี่
คิดฮอด
คิดฮอดหยังที่สุดอยู่บ้าน
คิดฮอดแม่
โอ้คิดฮอดแม่พี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดให้สาวลาวเนาะกลับมาจากประเทศไทยพี่น้องย้อนความคิดฮอดคิดถึงเนาะครับพี่น้องก็คือน้องแก้วนะครับพี่น้องเนาะคิดฮอดแม่เนาะเป็นห่วงแม่ย้านแม่บ่สบายครับพี่น้องเนาะก็เลยว่ามาจากไทยเนาะ ยังยังอยากไปอีกอยู่บ่ไทยนี่
ยังอยากไป
โอ้ยังอยากไปเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาต่อยบักขอพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเอาบักขอไปกินส้มก็ได้ว่าเพิ่นมาดำหน้าซอยนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นพี่น้องนะเนาะมาดำหน้าซอยบ่เอิกมื้อนี้มากับ มาสองคนเนาะผู้หนึ่งเพิ่นยังเฮ็ดกินอยู่ เบิกก็เลยว่าอยากมาขอสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยเนาะ เพิ่นต่อยบักขอพี่น้อง เมืองไทยนี่เป็นจังไดวะการไปการมานี่สะดวกสบายอยู่
สบาย
สบายคือแนวใดน้อง
หือ
สบายคือแนวใด
การอยู่การกินเขามันสบาย
โอ้ ตอบไปเรื่อยพี่น้องเนาะว่าการอยู่การกินอยู่ที่ประเทศไทยนี่สบายปลอดภัยบ่อยู่ประเทศไทยนี่
ปลอดภัย
ปลอดภัยคือแนวใดดิ
หือ
ปลอดภัยแนวใด
ปลอดภัยก็คือแบบว่า บ่ได้ย้านตำรวจก็บ่ได้ย้านบ่มีบัตรจ้ะ
โอ้มีวัดก็บ่ย้าน
คือ
คือว่าแนวนั้น คือว่ามีวัดก็บ่ย้าน ก็คืออยู่ประเทศไทยนี่ปลอดภัยพี่น้องเนาะปลอดภัยคือแนวไรบ่เอิกบอกเลยเลยว่าการไปการมานี่สะดวกพี่น้องเนาะแล้วก็ บ่ว่าสิเป็น เรื่องอาหารการกินพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีการตรวจสอบเนาะ
การ การอยู่การอันนี้ก็สบาย
โอ้ ก็คือบ่ย้านบ่โจรไม่ได้ลงมาตามซอกตามซอยกลางคืนนี่ย้านอยู่บ่โจร
คิดย้านอยู่
โอ้แต่ว่าบ่ต้องเป็นห่วงน้องประเทศไทยนี่มีมีกล้องเนาะ
อืม มีกล้อง
มีกล้องวงจรทุกทุกจุดทุกซอยเลยพี่น้องเนาะ บ่ต้องเป็นย้านบ่ต้องย้านว่า สิโลนเนาะครับพี่น้อง หรือว่าถ้าว่ามีโจรชิงทรัพย์กระเป๋ากระเป๋าเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สามารถนำให้ได้พี่น้องเนาะ เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นมีกล้องนี่น้องมีกล้อง ครับพี่น้องเนาะ เคยไปเที่ยวไสในบ่อยู่ไทย
บ่มีแต่เฮ็ดแต่งาน
โอ้ส่วนหลายสิเฮ็ดแต่งานเนาะบ่ได้ไปบ่ได้ค่อยเที่ยวเนาะ
วันหยุดก็มีแต่นอนพักผ่อนอยู่ห้องอะ
วันหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่เด้เฮ็ดงานอยู่ไทย
คัน ร้านอาหารกินนำเขาก็เดือนหนึ่งเก้าพัน
โอ
คัน้เฮ็ดงานรายวันก็วันละห้าร้อย
อ๋อ โอ้เดือนละเก้าพันพี่น้องเนาะ ตกเป็นเงินลาวเฮาหลายล้านนะพี่น้องเนาะวันละเก้าร้อยก็
ห้าหกล้านพู้น
โอ้หมื่นหนึ่งก็เจ็ดล้านเนาะ
อืม
แม่นแหละห้าหกล้านพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมเนาะ สาวลาวไปทำงานไทยเฮ็ดจักคนเด้อยู่ร้าน
หือ
อยู่ร้านเฮ็ดจักคน
อยู่ร้านบ่
แม่น
คันเฮ็ดแถวตลาดก็เฮ็ดนำอันน่ะหัวหน้าเขาก็จ้างลูกน้องส่ำคนหนึ่งสองคนนี่
อ๋อเขาจ้างทำคนหนึ่งสองคน
แม่น
พี่หญิงหรือผู้ชายเพิ่นหาคนงาน
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงเนาะ เอาแต่ผู้หญิงเนาะเพราะว่ามันเป็นร้านกับข้าวบ่
มันเป็นร้านขายผักแหน่
โอ้
ร้านอันน่ะเฮ็ดบักพริก เขาก็เลยรับแต่ผู้หญิงอะ
อ๋อเป็นร้านบักพริกพี่น้องเขาก็ได้รับแต่ผู้หญิงเนาะเพราะว่ามันเป็นงานบ่หนักแม่นบ่
แม่น อืม
งานแบบว่าเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเนาะเป็นงานผู้หญิงเนาะ
แม่น
ถ้าว่างานผู้ชายนี่จะเป็นงานแบบตลาดแม่นบ่
เข็นของอะ
เข็นของผลไม้เนาะ
อืม
ครับผม ประทับใจสุดๆอยู่ที่ประเทศไทยนี่ประทับใจหยังกว่าหมู่
หือ
ประทับใจแบบว่าเฮ็ดให้ตื่นเต้นนี่นะเวลาเราออกไปจากนอกประทับใจสุดๆนี่
เวลาไปเที่ยวมีเงินหลายหลายนี่ภูมิใจ
ภูมิใจเนาะ
<laughs> ภูมิใจ
<laughs> เวลาเราบ่สบายหรือว่าเวลาเราไข้นี่นะสบายอยู่ว่าเวลาไปซื้อยาซื้อหยังมีอยู่บ่ร้านขายยา
แม่นอยู่เซเว่นนี่ก็มี
โอ้ คือเซเว่นนี่เวลาเราหิวข้าวนี่ กลางคืนนี่นะดึกๆนี่ครับสามารถไปซื้ออยู่ไสได้อยู่ไส
ซื้ออยู่เซเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
เซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
แม่น
โอ้พี่น้องเนาะ
สะดวกสบาย
สะดวกสบายดีเมืองไทยพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังสาวลาวจึงว่าอยากไปประเทศไทยคืนเนาะ ล้นบ่กล้าว่าสิได้ไปอีกนี่
โดนเติบอยู่
โอ้มาบ้านนี่ก็โดนเติบแต่ว่าคิดฮอดเนาะ
บ่มีเงิน บ่มีเงินค่ารถ
มีเงินค่ารถ เรามีเงินค่ารถพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดอยาก support ครับพี่น้องสาวลาวเนาะ หรือว่าอยากเป็นสปอนเซอร์ครับพี่น้องอยากให้สาวลาวไปไทยเนาะ ก็สามารถส่ง Super Thanks มาให้ได้ครับพี่น้องเนาะทางช่อง YouTube บ่าวเอิกเนาะ นี่นะครับ เก็บบักขอก็นั่งขึ้นตามหน้าแม่นบ่นี่
กำลังขึ้นแต่ดำนา เก็บบักขอไปกินส้มอะ
โอ้เก็บบักขอพี่น้องขึ้นไล่บ่ต้นขอต้นนี้นี่
บ่
ขึ้นบ่ได้ เพิ่นการันตีได้ว่าระหว่างหนุ่มไทยกับหนุ่มลาวนี่เพิ่นเลือกหนุ่มไทยแม่นบ่
แม่น
แปลว่านายจ้างมันก็ดีอยู่บ่เฮ็ดงานอยู่ไทย
บางคนก็ดีบางคนก็บ่ดี
แม่นแม่นแม่นถือบ่อนดีก็ดีเนาะ
เออ
ถือบ่อนบ่ดีก็บ่ดีไปแบบเดียวกับคนลาวนะครับพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าอยู่ ถือบ่อนดีก็ดีเนาะมันเพิ่นดีก็ดี แต่บ่เอิกการันตีได้เลยว่าสาวลาวไปอยู่ไทยหลายคนนี่พี่น้องพบแต่คนดีๆอยู่ไทยนี่ บ่เคยแบบว่าสิมีการรีดไถเด้ ร้านอาหารนี่เป็นจังไดเพิ่นเพิ่นติดราคาเลยบ่ร้านอาหารอยู่ไทยนี่
หือ
ร้านอาหารอยู่ไทยนี่
แม่นเขาตีราคาเลย
โอ้บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ แบบว่าแนวนี้นี่บ่สามารถแบบว่า เอาเปรียบได้เลยน้อง
แม่น
แบบสมมุติว่าเพิ่นสิขายอันนี้นะขายผักแบบว่า ห้าพัน นี่เพิ่นก็บอก ห้าพัน ได้บ่
เพิ่นก็ติดราคาใส่ในอันน่ะบ่อนสิขายหั้นเท่านั้นเท่านี้
โอ้ นะครับ พ่อเราบ่ขอนี่
พอเลยมันขึ้นบ่ได้
พี่พี่มาข้างนี่พี่พี่ย่างมาพี่เดี๋ยวสิขึ้นให้จักหน่อยให้มันฮอดส่ำแปดนาทีก่อนยังอีกสองนาที ครับพี่น้องเนาะ ยังโสดน้องเพิ่นยังโสดเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้ เพิ่นมาบอกขอบ่นี่
ขึ้นบ่ได้เลย
บรรยากาศนี่ก็เป็นต้นขอพี่น้องเนาะหมกขอเดี๋ยวจะหน่อยสิขึ้นให้เนาะเดี๋ยวถามเพิ่นอีกจักหน่อยก่อน สาวละพี่น้อง อาหารอยู่ไทยนี่แซ่บบ่
หือ
อาหารอยู่ไทยนี่แซ่บบ่เป็นกับข้าวจะเฮ็ดกับข้าวนี่มีประเภทหยังแหน่ที่ว่าจะเฮ็ดให้ลูกค้า
แซ่บ เฮ็ดร้านกะเพรา ผัดกะเพรา
โอ้เฮ็ดเกี่ยวกับผัดกะเพราอาหารตามสั่งแม่นบ่
แม่น
จานหนึ่งจักบาทได้จานหนึ่ง
ห้าหกสิบบาท
โอ้ห้าหกสิบบาท
อืม
เป็นเงินลาวเราก็ประมาณ สามสิบพันเนาะหกสิบบาทเนาะประมาณสามสิบพันกีบพี่น้อง สมมุติว่าเราสิสั่งพิเศษเด้จ้ะสมมุติว่าเราสิสั่งไข่ลาวมีไข่ลาวนี่แพงบ่
แพง
สั่งไข่ลาวนี่แพงเนาะ เท่าใดใส่ไข่ลาว
คันพิเศษใส่ไข่ลาวก็ประมาณแปดเก้าสิบบาทพู้น
แปดเก้าสิบบาทเนาะ มีแบบว่ามีเนื้อเนื้อก็มีบ่
มี
มีเนื้อมีหมูบ่
มีเนื้อมีหมูมีไก่ พวกกะเพรา
ทะเลเด้พวกทะเลมีบ่
มี
โอ้
ทะเลนี่แพงจานละร้อยกว่าบาท
โอ้ทะเลนะ ก็สิแพงอะน้องเดี๋ยวอ้ายสิบอกเนาะก็คืออยู่ที่ประเทศไทยอะเพิ่น ทะเลเพิ่นใหม่ๆได้บ่สดๆได้บ่
แม่นสดๆเลย
โอ้ยังเต้นอยู่บ่คันมากุ้งก็ <laughs> แบบว่ากุ้งก็สดใหม่เนาะนี่แหละครับพี่น้องเนาะจึงว่าเฮ็ดให้อาหารไทย ถือหลักอนามัยพี่น้อง บ่มีของเสียของหยังเด้ ก็โอเคครับพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องเนาะขอบใจเนาะสำหรับน้องเป็นแต่สัมภาษณ์เนาะขอตัวลาไปแล้วมีหยังอยากฝากถึงอยู่วะถ่ายคลิปนี่มีหยังอยากฝากถึงหนุ่มไทยอยู่วะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะครับพี่น้องบ๊ายบายพอกันใหม่เลยพี่นาแล้วเบิร์กจะขึ้นมาขอเนาะให้น้องไปในไปกินสมมานี่มาลำหน้าซอยขอบใจได้หลายเด้อที่เขามาผสมพี่น้องเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมครับ